เฮ้ย เบอร์แปลก ลองรับดูก่อนแล้วกัน ฮัลโหล ใครครับ
สวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุตกค้าง
อะไรอะไร ไม่ผมไม่ได้สั่งอะไรไว้สักหน่อย คุณเป็นใครแล้วมีเบอร์ผมได้ไงเนี่ย
แหมล้อเล่นนะเพื่อน นี่กูเองจำได้ไหมพอดีกูเปลี่ยนเบอร์แล้วโทรมาบอกอะ
ฮะ ใครวะ ฟังแค่เสียงจะไปรู้ได้ไงอะ
อะไรวะจำเพื่อนไม่ได้เหรอ เสียงแหบแบบเนี้ยจะมีใครอีก
ไอ้บาสเหรอ
ถูกต้องนะครับกูบาสเอง เปลี่ยนเบอร์ใหม่มึงเมมกูด้วยอะ
เอ้า แต่เมื่อวานกูเพิ่งไปกินข้าวกับมึงมานะ ตอนโทรมานัดมึงยังใช้เบอร์เดิมอยู่เลยอะ
เอาล่ะ หมดเวลาเล่นแล้ว ผมดาบตำรวจสมบูรณ์สนบางนูนทีมงานผมตรวจพบว่ามีชื่อคุณปรากฏอยู่ในรายชื่อผู้ต้องสงสัยในขบวนการฟอกเงินระดับชาติ
เอ้ายินดีด้วยนะครับดาบตำรวจสมบูรณ์ทีมงานต๊อกตอกประเทศไทยพบว่าคุณเป็นผู้ใช้งานที่มีประวัติดี
เฮ้ย
เราเลยเสนอให้คุณทำงานหารายได้เพิ่มเติมทางออนไลน์ทำง่ายๆจ่ายสดทุกบิลรายได้ต่อวัน
เฮ้ย
3,000 บาทเลยนะครับ สนใจไหม
สนใจครับ ผมต้องทำไงบ้างอะ
โอเคเลยครับ เดี๋ยวทีมงานจะส่งลิงก์ไปทาง SMS นะ
เฮ้ย
สามารถคลิกลิงก์เพื่อลงทะเบียนได้เลย
โหขอบคุณมากเลยครับ ช่วงนี้ผมกำลังลำบากพอดี
ยินดีครับ
เฮ้ย ขอถามนิดนึงได้ไหมครับ นี่ไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมอะ
ไม่ใช่แน่นอนครับ
อุ้ยสบายแล้วเว้ย
yes
เฮ้ย